และนี่ก็คือวิถีเกษตรอินทรีย์ในนาข้าวนะครับหนึ่งในโครงการในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับซึ่งให้ผลผลิตที่เม็ดเต็มสุดรวงและขายได้ราคาดีนะครับทีนี้พวกเราอยากจะรู้แล้วว่า มีขั้นตอนการดูแลมีขั้นตอนการเพาะปลูกยังไงถึงได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้นะครับเดี๋ยวรบกวนพี่ธนินอธิบายให้เราฟังอีกสักรอบนึงนะครับ
ได้ครับ
ครับผมเชิญทางนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับจากการที่ทางทีมงาน InFINITY ภาคเกษตรของเรานะครับได้เดินชมทุ่งนานะครับวิถีเกษตรอินทรีย์นะครับในนาข้าวตามโครงการในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับตั้งแต่เริ่มออกรวงจนกระทั่งเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตที่ได้ราคาดีเม็ดเต็มสุดรวงนะครับตอนนี้เราอยากให้พี่ธานินเนี่ยสรุปตั้งแต่ต้นจนจบให้กับทางผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่าเริ่มตั้งแต่ต้นเนี่ย ทำยังไงบ้าง
ถ้าเริ่มตั้งแต่ต้นในวิธีของผมเองนะฮะ เดิมทีแล้วในผืนนาแปลงนี้เขาจะทำกันเป็นใช้เป็น เคมีซะส่วนใหญ่หน้าดินก็จะเสียไป
ครับ อือฮึ
ไปไปจนมากแล้วจน
คือ หน้าดินโดนสารเคมี
เรียกว่าโดนสารเคมีไปจนแบบว่าเรียกว่าสิ้นชีวิตไปแล้ว
อ่าฮะ
ผมก็เลยมีแนวคิดว่าทำยังไงถึงจะฟื้นฟูดินกลับมาให้ได้สภาพที่สมบูรณ์
อ่า
เท่าที่ผมได้ศึกษามาผมก็ได้ไปเจอกับไอ้เจ้า ปุ๋ยทองล้นที่เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท Joy and Coy นะครับ
อืมตัวนี้มันช่วยยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้มันจะช่วยปรับสภาพดินเสริมจุลินทรีย์ในดินแล้วก็ปรับสภาพดินจากดินที่เป็นดานนะครับ
อ๋อจากการที่โดนสารเคมีในการใช้สารเคมีครั้งแรกใช่ไหมครับเอ๊ะใช้ตัวนี้ปรับแล้วมันจะดีขึ้นยังไงฮะใช้ระยะเวลา
ใช่ฮะ ครับผม ก็คือจะสร้างจุลินทรีย์ในดินขึ้นมาแล้วก็ปรับสภาพดินที่มันเป็นดินดานนะนะฮะ
อ่า ให้เป็นคราบ
ให้มีชีวิตขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
เราก็สังเกตง่ายๆว่าอพอเราใช้ตัวนี้แล้วเริ่มมีไส้เดือนกลับมา
จุลินทรีย์ธรรมชาติอ่า
ครับผมเพราะว่าปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ย อินทรีย์โดยตรงนะฮะได้รับมาตรฐาน
ครับ
Organic Thailand
อ๋อ
นะครับของบริษัทจอยแอนคอยเราไม่มีตัวนี้ไม่มีเลยครับ
ไม่มีสารเคมีเลยตัวนี้
ได้รับมาตรฐานออร์แกนิกเลยครับ
อืม อันนี้ใช้ใช้ปริมาณเยอะไหมฮะใช้ตั้งแต่แรกเลยหรือว่าลงลงเมล็ดพันธุ์ไปแล้วค่อยใช้
ตัวเริ่มต้นเลยครับก่อนทำเลยฮะ
อ๋อปรับสภาพดินก่อน
ผมจะปรับสภาพดินก่อนไถตอนไถแล้วก็จะหว่านตัวนี้ลงไปเลยเพื่อให้เขาไปปรับสภาพดินให้ให้ให้ดีขึ้นนะครับ
ครับ อ๋อ
อันนี้ผมใช้ปริมาณไร่ละหนึ่งลูกในรอบแรกถูกต้องฮะ
หนึ่งกระสอบ หนึ่งกระสอบอืมอันนี้กระสอบหนึ่งมันน้ำหนักปริมาณมันกี่กิโลฮะ
ตัวนี้น้ำหนักห้ายี่ยี่ห้ากิโลยี่ห้า
ยี่สิบห้ากิโล
ครับผม
โอ้แค่ยี่สิบห้ากิโลต่อหนึ่งไร่
ครับ ครับ
อ๋อ หมายความว่าถ้าเกิดว่ายี่สิบกว่าไร่เนี่ยใช้แค่ยี่สิบกว่ากระสอบเท่านั้น
ถูกต้องฮะอันนี้ผมจะใช้อยู่ยี่สิบกระสอบต่อต่อต่อหนึ่งหนึ่งครั้ง
อืม ในการ
ในการผลิต
ในในการผลิตเลยใช่ไหมครับหนึ่งเก็บเกี่ยวอ่าพอขั้นตอนของการปรับสภาพดินแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไป
ต้องถูกต้อง
อ่า
ขั้นตอนต่อไปก็คือ กระบวนการทำเทือกอะไรตามปกติที่เกษตรกรทำทั่วไปเลยนะครับ
ครับผม
แล้วอพอที่ผมทำเนี่ยผมใช้ใช้เป็นนวัตกรรมเครื่องหย่อนกล้าข้าว นะฮะ
อ๋อมาถึงเรื่องลงลงเมล็ดพันธุ์แล้ว
ของมอเกษตร ใช่ใช่เราจะมีการเพาะกล้าตามขบวนการของเกษตรกรนั่นแหละฮะ
อ่า ครับ
แต่การดูแลเราก็จะใช้เป็น ฮอร์โมนเป็นปุ๋ยน้ำที่ ที่ใช้ทางใบนะฮะที่ให้อาหารทางใบกับพืช
อ๋อ ครับ
ตัวนี้เป็น ซี พี สามศูนย์หนึ่ง
เป็นปุ๋ยทาง
เป็นปุ๋ยทางใบฮะเป็นอาหารทางใบ
ปุ๋ยน้ำที่ให้ทางใบนะครับ
ถูกต้องฮะ
ก็คือหลังจากที่เราปรับสภาพแล้วนะครับลงเมล็ดพันธุ์แล้ว
ครับ
นะครับ ใช้ปุ๋ยน้ำนี้ตามได้เลย
ในประมาณสิบห้าวันผมจะใช้ปุ๋ยน้ำตัวนี้ฉีดพ่นได้เลย
สิบห้าวันหลังจากลงเมล็ดพันธุ์ไปแล้วนะครับเราก็ฉีดพ่นได้เลยแล้วอัตราการใช้จากครั้งแรกครั้งที่สองครั้งต่อต่อไปนี่เราใช้ยังไงฮะครั้งต่อไปเราจะฉีดยังไง
ครับ ใช่ฮะ ใน ในสูตรที่ผมทำเนี่ยผมจะฉีด ตัว ซี พี สามศูนย์หนึ่ง เนี่ยในรอบสิบห้าวันทุกๆสิบห้าวัน
อ๋อสิบห้าวันใช่ไหมครับ
ครับ
หมายความว่าลงเมล็ดพันธุ์ไปแล้ว ฉีดหนึ่งครั้ง
ใช่
พออีกสิบห้าวันเราก็ฉีดอีกหนึ่งครั้ง
ฉีดอีกหนึ่งครั้ง
แล้วเราต้องฉีดประมาณกี่ครั้งฮะอันนี้
ตัวนี้จะฉีดประมาณสามครั้งกับข้าวกขสี่สามเพราะข้าวกขสี่สามเนี่ยจะเป็นข้าวที่ค่อนข้างอายุสั้น
อื
นะครับถ้าเกิดว่าเป็นข้าวอายุสั้นเนี่ยก็ให้เกษตรกร
มครับ
เซตตัวเองว่าจะฉีดเขาประมาณไหนว่ากี่วันอาจจะสิบวันถ้าเกิดระยะสั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจจะสิบวัน
อ๋อสิบวันเราก็ฉีดได้แล้ว
อ่าสามารถฉีดได้เลยเพื่อให้อาหารทางใบนะครับ ตัวนี้ผมก็จะผสมส่วนผสมของผมที่ผมใช้จริงนี่ก็คือผมจะมี น้ำส้มสายชูผสมด้วย
อ๋อ
แล้วก็มีเหล้าขาวแล้วก็สารสะเดา
เหล้าเหล้าเหล้าขาวด้วยใช่ไหมครับ
เหล้าขาวของเราเลยฮะเพื่อ
อืม
เพิ่มความฉุนเพื่อต้องการไล่แมลง
กำจัดแมลงใช่ไหม
ไล่แมลงตัวนี้เราไม่กำจัดแมลงอ่ะแมลงเราไม่ได้สามารถฆ่าได้เพราะเราไม่มีสารเคมีที่จะมาฆ่าแมลงเลย
อ๋อ อ๋อแค่ไล่แค่ไล่อ๋อ
ดังนั้นเราก็แค่ขับไล่แล้วก็ไม่ให้เขากลับมาหาเราอีกเท่านั้นเอง
จนกระทั่งนี้ไม่มีเลยนี่ไม่ไม่มีแมลงเลย
ไม่มี ถูกต้องถูกต้อง
คือเราแค่ไล่ไป
โดยโดยลำพังเลยตัวผลิตภัณฑ์ ซี พี สามศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็มีตัวที่ขับไล่แมลงอยู่แล้ว
อ๋อใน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 ตัวนี้ใช่ไหม
อ่ามันจะมีส่วนผสมที่ขับไล่แมลงอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราก็ต้องมาดูวิถีของเกษตรกรพื้นบ้านที่เขาทำกันอยู่ซึ่งอ่ะเขาแนะนำว่าให้ใส่เหล้าขาวน้ำส้มสายชูก็ถือว่าได้ผลดีกับสารสะเดานะฮะที่เราเอามาเป็นส่วนผสมกับอ่าตัวนี้นะฮะ
อ๋อ โอเค ได้ครับ อืม
ส่วนผสมที่เราฉีดก็ ก่อนที่ผมจะนำมาใช้เนี่ย ผมเป็นห่วงผู้บริโภคมาก
ครับ
ผมจะต้องถามที่บริษัทก่อนว่าสามารถอยู่กับปลาผมได้ไหมเพราะว่าเราโครงการในน้ำมีปลาในนามีข้าวดังนั้นผมจะเน้นมากว่าเฮ้ยต้องปลอดสารจริงๆนะ
อ่าฮะ อืมคือไม่มี
อืมถ้าไม่ปลอดสารนี่เราไม่ไม่เอาเลยฮะเราไม่เอาเลย
ไม่มี ไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อธรรมชาตินะฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้โห
ตัวนี้อัตราผสมก็ผมใช้อัตราผสมก็คือหนึ่งต่อหนึ่งเลยฮะหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งคือหนึ่งอันนี้หนึ่งซีซี
หนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร
ต่อน้ำหนึ่งลิตร
ครับผม
โดยทั่วไปเขาจะฉีดประมาณกี่ลิตรนะครับน้ำหมายถึงว่าใช้ยี่สิบลิตรสองร้อยลิตรแล้วแต่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะของผมยี่สิบไร่ยี่สิบไร่นะนะฮะผมใช้เอ่อหนึ่งขวด
ครับ หนึ่งขวด
ก็ผสมได้หนึ่งพันลิตร
หนึ่งพันลิตรหมายความว่าอันนี้คือหนึ่งพันลิตรเออหนึ่ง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 พัน
อันนี้หนึ่งขวด
หนึ่งพันซีซีหนึ่งลิตรอ๋อ
ต่อน้ำหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันลิตร นะครับ
อืมโอ้ถือว่าใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะฮะหมายถึงว่าใช้ได้ปริมาณพื้นที่เยอะ
ใช่ฮะประหยัดฮะ
อันนี้แค่ลิตรเดียวเอง
ครับ
โอ้โหใช้ได้เป็นพันเลย นะครับแล้วก็มีตัวนี้แล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็นในด้านของตัวปุ๋ยน้ำเหมือนกัน
ในตัวปุ๋ยน้ำที่ในรอบที่สองในระหว่างที่ข้าวตั้งท้องนะฮะก่อนที่จะ อ พอระยะที่เราได้แล้วนะฮะพอยี่สิบวันเราก็จะมาหว่านปุ๋ยตัวนี้ทองล้นแปดสามห้าก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทจอยแอนคอยแหละฮะที่เขารวบรวมผลิตภัณฑ์ของการเกษตรไว้ให้กับผู้บริโภคได้เลือกใช้
อืม อ๋อ
หลายแบรนด์เลยทีเดียว
ครับ
ครับแต่ผมเลือกใช้เป็นทองล้นแปดสามห้าเท่าที่ผมดู ตัวธาตุอาหารจากที่โรงงานผลิตมาผมว่ามันน่าจะเหมาะสมสำหรับการเกษตรเกษตรอินทรีย์
อืม มี <coughs> มีธาตุอาหารที่
ที่เพียงพอ
เหมาะสำหรับ นาข้าวเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่จริง
อันนี้ใช้ปริมาณเยอะไหมฮะ
ตัวนี้ผมใช้ไร่ละลูก ไร่ละลูก
อุ้ยไร่ละไร่ละหนึ่งกระสอบ
ถูกต้องไร่ละหนึ่งกระสอบ
อืม
ต่อวันหนึ่งครั้งไร่ละหนึ่งกระสอบแต่ว่าจริงๆก็จะหว่านกันสองรอบ
โอ้ สองรอบใช่ไหมครับ
ครับผม
ระยะทิ้งห่างจากรอบแรกรอบสอง
ใช่ อันนี้ข้าวได้ยี่สิบวันผมก็จะหว่านละ
หว่านครั้งแล้ว
อ่าหว่านหนึ่งครั้งและอีกครั้งนึงผมก็จะไปหว่านตอนที่ข้าวเริ่มตั้งท้อง
อ๋อ
เพื่อบำรุงครรภ์ให้อ่ารวงใหญ่อย่างที่เราเห็นที่ที่บอกกันมาตั้งแต่ต้นว่าทำไมรวงใหญ่เม็ดเต็ม
อืม <coughs>
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เม็ดแต่งเม็ดเต็มอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อเราก็ใช้แค่สองครั้ง
ใช่ครับ
เท่านั้นนะครับจนกระทั่งเอ่อออกรวง
ครับพอตั้งท้องแล้วเนี่ยพอตั้งท้องแล้วเราก็ฉีดด้วยตัวนี้ด้วยฮอร์โมน
ออกรวงออกมาตั้งท้อง อืมเป็นปุ๋ยน้ำเหมือนกัน
ตัว ใช่เป็นปุ๋ยน้ำให้อาหารทางใบเหมือนกันเป็นเอสพัท
ครับ
อ่าที่
ตัวนี้มันช่วยอะไรฮะ
ตัวนี้จะช่วยให้อ่าท้องใหญ่แล้วก็รวงใหญ่แล้วก็ขั้วเหนียวใช่
เม็ดใหญ่ขึ้น ขั้วเหนียวด้วย
ใช่เพราะว่าเวลาข้าวเราเอ่อออกมาเหลืองประมาณเนี้ยถ้าเกิดว่าขั้วไม่เหนียวมันก็จะหล่นมันจะกรอบอะฮะ
อ๋ อ โอ้เสียหาย
จะกรอบหล่นก็เกิดความเสียหายนะฮะ
อืมก็คือให้ข้าวเม็ดข้าวเนี่ยมันติดอยู่กับรวงไปนานๆจนกระทั่งเก็บเกี่ยวเลย
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
โอ้อย่างนี้มันก็จะโต เต็มเม็ดเลย
ใช่ เพราะว่าในระหว่างเก็บเกี่ยวเนี่ยบางทีบางทีแล้วถ้าเกิดว่าขั้วมันไม่เหนียวเนี่ยนะฮะขั้วขั้วของเมล็ดไม่เหนียวเนี่ยเวลารถที่จะมาเกี่ยวเวลาเขาตีตีมันก็จะหล่นลงพื้นไปผลผลิตเราก็จะหายไปเยอะมาก
อ๋อ อืมมันก็จะไปอยู่ในดินแล้วคราวนี้เก็บเกี่ยวไม่ได้
ใช่แต่พอเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วพอขั้วเขาเหนียวแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์เราไม่สูญเสีย
อื
นะครับ
ม
ตัวตัวข้าวเราก็ไม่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 ตกลงพื้นจนเยอะเกินไป
อืมครับ
เท่าที่ที่ทำมานะฮะ
ครับทีนี้เอ่อปัญหาในระหว่างที่ตั้งแต่เริ่มนะครับจนกระทั่งข้าวตั้งท้องเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอพวกแมลงแล้วมันมีปัญหาอื่นอีกไหม
เท่าที่ผมทำสูตรนี้ผมไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องแมลงเลยฮะเพราะว่าเราป้องกันตั้งแต่เล็ก
อ่า
ฉีดยาแบบเป็นระเบียบฮอร์โมนนะฮะฮอร์โมนที่เราผสมแล้วก็ทำกันมานี่ก็คือแบบเป็นระเบียบสิบห้าวันก็คือสิบห้าวันเลยก็คือฉีดเป็นระยะ
คือต้นข้าวนี่สมบูรณ์ อืมดูแลมา
เป็นระยะดูแลมาตลอด
อืมก็จะไม่เจอปัญหาแบบนี้เลย
ก็ไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องแมลง
อืมแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวเนี้ยเราใช้แบบเดิมเป็นปุ๋ยเคมีใช่ไหม จะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแมลงอยู่
ซึ่งที่เขาเขาใช้กันอยู่เกษตรกรที่เขาใช้กันแบบเดิมๆเราเห็นปัญหาอยู่แล้วเราถึงหาวิธีแก้เพราะว่าเดิมๆที่เขาเจอปัญหากันเจอเพี้ยกระโดดบ้างเจอเอ่อโรคหนอนกอบ้างอะไรพวกนี้นะฮะหรือว่า
อ่า อืม เป็นโรคของต้นข้าวเลยใช่ไหม
หนอนม้วนใบบ้างอะไรพวกนี้ฮะที่เขาเจอกันอยู่ ซึ่งเราก็เห็นปัญหาที่เขาทำกันอยู่แล้วตั้งแต่สารเคมีเห็นไหมฮะ
อ๋อ ครับอืม
ที่เราเริ่มปรับเปลี่ยนในวิถีในการทำการเกษตรในรูปแบบใหม่ เป็นอินทรีย์รูปแบบใหม่เลยไม่ต้องมานั่ง
อ๋อ พอ
หมัก
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วไม่เจอไม่เจอปัญหานั้นแล้ว
อ่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์ใช่ถูกต้อง
อืมระยะเวลาในการผลิตของเรานะฮะก็คือจะสั้นลงปะ
ก็นิดนึงครับ
ในเมื่อมันโตเร็วขนาดเนี้ย
นิดนึงครับ
อ๋อ
ประมาณอ่าห้าถึงเจ็ดวันเก็บเกี่ยวได้ก่อนก่อนกำหนดประมาณห้าถึง้เจ็ดวัน
ห้าถึงเจ็ดวัน โอ เก็บเกี่ยวได้ก่อนด้วยนะครับแล้วก็เม็ดเต็มใหญ่กว่าเต็มรวงกว่า
ใช่
โอ้โห นี่แค่เปลี่ยนจากสารเคมีมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ใช่ครับ
อืม ทีนี้พอเวลาที่เราเอ่อเก็บเกี่ยวแล้วนะครับคราวเนี้ยในเมื่อผลผลิตเราได้เยอะ อ่ามาคุยกันในเรื่องของราคาบ้าง อ่าสุดท้ายเลยเนี่ยเวลาเราเก็บเกี่ยวได้ปริมาณเยอะเนี่ยเรื่องราคาเป็นยังไงบ้าง
เรื่องราคาผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเกษตรกร ท่านอื่นผมไม่แน่ใจว่าเขาทำแบบไหนอาจจะเอาเมล็ดพันธุ์ที่เก็บไว้เองมีข้าวปนอยู่บ้างก็เกิดปัญหา
ครับ
แต่สตาร์ทเลยผมเริ่มต้นจากเมล็ดพันธุ์ที่ดีเลย
อ่าเลือกเมล็ดพันธุ์เลย
เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีเลยเพื่อไม่ให้มีข้าวชนิดอื่นเข้ามาปนในข้าวของเราตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เกี่ยวกับในเรื่องของราคาที่โรงสีจะตีถ้าเกิดว่ามีข้าวดีดปนข้าวแดงปนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืมฮึ
อ่าเราเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ต้น ดูแลตั้งแต่ต้นตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ ของเราจะไม่มีข้าวปนเลย
อืมทำให้ได้ราคาดี
ถูกต้องและเป็นเรื่องของค่าเปอร์เซ็นต์ที่เราดูแลเมล็ด เมล็ดข้าวด้วยนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเอาเข้าไปที่โรงสีเปอร์เซ็นต์ข้าวเราที่กระเทาะออกมาเนี่ยไม่ได้เปอร์เซ็นต์ตามตามเป้าที่ไม่ได้มาตรฐานตามที่
มาตรฐานเขา
โรงสีเขาตั้งไว้ก็ราคาก็จะต่ำลง
โอเคทีนี้มาถึงเรื่องของแบรนด์ข้าวแล้วเก็บเกี่ยวแล้วนะครับสำเร็จรูปแล้วแบรนด์ข้าวนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ตัวแบรนด์ข้าวของเราเองก็คือเป็นเราจะทำเป็นข้าวกขสี่สามนะฮะเราทำโรงสีเราเองเลยดูแล
ครับผม เป็นโรงสีเราเอง
ดูแลตั้งแต่เริ่มต้นยันเก็บเกี่ยวและยันสีออกมาเป็นเมล็ด
โอ้ตั้งแต่ขบวนการปลูกเริ่มต้นปรับพื้นนะครับใส่เอ่อเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยทางใบนะครับจนกระทั่งเก็บเกี่ยวแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือสำเร็จรูปออกมาแบบนี้เลย
ครับ ครับ ถูกต้องเพราะว่าเราเรา กลัวว่าถ้าเกิดว่าเราไปจ้างเขาสี
ครับ
หรือเอาไปจ้างโรงสีสีเนี่ยเรากลัวว่าข้าวจะมาปนข้าวเราจะไม่ได้คุณภาพที่เหมือนกับที่เรา
อ๋อ ที่เราได้ตั้งใจไว้อ่าฮะ
ตั้งใจไว้ ที่จะให้ผู้บริโภคได้ทานข้าวที่ได้คุณภาพ
ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ
และไม่ปนเลยเรากล้าการันตีว่าข้าวเราไม่ปนและปลอดสารแน่นอน
โอ้ทุกกระบวนการควบคุมตั้งแต่ต้นจนสุดท้ายจริงๆกว่าจะถึงผู้บริโภค
ครับ
แล้วอันนี้ถ้าเกิดว่ามีผู้สนใจอยากจะ อยากจะทานเพื่อสุขภาพเนี่ยทำยังไงครับ
อยากจะทานเพื่อสุขภาพก็ให้ติดต่อมาใน เพจของเรานะฮะในเพจของเรานะครับ
อ๋อ ก็คือจะมีข้อมูล
เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้มีข้อมูลไว้ให้ใต้ใต้เพจใต้เพจของเรานะฮะใต้วิดีโอของเรา
อืม
นะครับ ของเราก็ออกมาสาม สามแบรนด์ด้วยกันนะครับเราก็จะออกมาเป็นแบรนด์แบรนด์ตัวนี้หนึ่งแบรนด์นะครับเป็นถุงเปล่าที่ สามารถซื้อกันในราคาที่ย่อมเยานิดนึงนะครับ
อ่า
และส่วนอีกแบรนด์หนึ่งเราก็จะทำเป็นรูปแบบของฝาก
โอ
เห็นไหมฮะเราก็จะทำเป็นของฝากเก๋ๆแบบมีที่จับง่ายๆฝากผู้หลักผู้ใหญ่
้ คือผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมาก แพ็กเกจดีมาก นะครับ
เราก็ทำกันมาสามรุ่นนะครับอีกรุ่นนึงก็เป็น เป็นกระเช้าก็มีนะฮะเป็นกระเช้าก็มี
อื
เห็นไหมฮะแบบหูหิ้วแบบ
ม
อันนี้จะเป็นแบบหูหิ้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ชมดีกว่า
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
อ๋ออันนี้คือออกแบบเองเลย
ใช่ฮะ ทุกกระบวนการนี่เราค่อนข้างที่จะคิดเองทำเองตั้งแต่ต้นยันจบ
อืม อืม
จนถึงผู้ ถึงมือผู้บริโภคโดยตรงจริงๆเรียกว่าตั้งใจทุ่มเทให้ผู้บริโภคได้ทานข้าวที่ได้คุณภาพจริงๆและพันธุ์ข้าวที่เราปลูกก็เป็นข้าวกขสี่สามเป็นข้าวเพื่อสุขภาพอยู่แล้วนะครับ
โอ้โห อืม
ในแปลงนาแห่งนี้ก็จะทำอยู่สองสายพันธุ์
อือฮึ
ก็คือมีกขสี่สามซึ่งจะทำเป็นช่วงฤดูนาปังที่เขาเรียกกันว่าฤดูนาปัง
ครับ อือฮึ
ส่วนฤดูนาปีเราก็จะทำเป็นหอมมะลิ
อือฮึ
ที่ตลาด มีความต้องการอยู่สูงนะฮะ
อืม เอ๊ะแล้วโอ้โหผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ดินดีอย่างนี้เมล็ดพันธุ์ก็ดีอย่างนี้ ผมเชื่อว่าพี่ธานินน่าจะ ปลูกได้ตลอดทั้งปีเลยหรือเปล่าฮะอย่างนี้
แปลงนี้เราปลูกทั้งปีอยู่แล้วฮะเราปลูกทั้งสามรอบครับปลูกทั้งสามรอบเพราะว่า
ทั้งปีเลยใช่ไหม สามรอบ
เราปรับปรุงดินมาเป็นที่สมบูรณ์แล้ว
อืม
สมัยก่อนนี้ชาวนาหรือว่ารุ่นปู่รุ่นย่าเราเขาก็ทำกันสองรอบสามรอบอยู่แล้ว
อ่าเท่าที่ผมจำได้เนี่ยรู้สึกจะปีหนึ่งสองรอบ
ใช
อื่ มแต่อันนี้คือปลูกได้ตลอดทั้งปีเลย
ถูกต้องครับเพราะว่าพื้นที่พื้นที่นี้ค่อนข้างจะ อำนวยความสะดวกได้ดีก็คือหนึ่งระบบน้ำดีที่เราวางแผนไว้ระบบ
อืม
ดินดีท
ดินี่ดี
เราดูแลมาตั้งแต่ต้นเพราะว่าเราจะเน้นเรื่องเรื่องดินพืชพืชที่จะทานอาหารหรือสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์มันก็อยู่ที่ดิน
อืม
ถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าดินไม่ดีเดี๋ยวคุณปลูกอะไรผลผลิตมันก็ แค่นั้นแหละครับปัญหามันก็เกิด
โอ้โหท่านผู้ชมครับ นอกจากดินดีแล้ว น้ำดีแล้วเมล็ดพันธุ์ก็ยังดีอีกนะครับ ที่สำคัญเลยผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้เม็ดพันธุ์เจริญเติบโตงอกงามเนี่ย ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆอีก
ถูกต้องครับ
อืมคือแบบ รักธรรมชาติมากคือเป็นมิตรกับธรรมชาติมากนะครับแล้วดีต่อสุขภาพด้วย โอ้โห คือ สุดยอดมากๆเลยครับครับและนี่ก็คือวิถีเกษตรอินทรีย์ในนาข้าวให้ผลผลิตเม็ดเต็มสุดรวงและได้ราคาดีนะครับสำหรับผู้ที่สนใจจะสอบถามสามารถติดต่อตรงไหนได้บ้างครับ
สามารถติดตามได้ในแฟนเพจคลินิกเกษตรอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร
อืม
หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ห้า แปด ห้า เจ็ด แปด
อืมสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลดีๆในการปลูกนาข้าวที่ให้ผลผลิตที่ได้ราคาดีนะครับเม็ดเต็มสุดรวงแบบนี้ นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ธานินมากนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆแบบนี้ครับสวัสดีครับ